ชาวบ้านอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีร่วมโครงการปลูกต้นไม้เปิดป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 72 พรรษาครับ นายกมลชนก กาญจนากาศปลัดอำเภอเกาะจันทร์หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง เป็นประธานโครงการปลูกต้นไม้เปิดป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 72 พรรษา ร่วมด้วยพระมหาคมสันชินวโร เจ้าคณะอำเภอเกาะจันทร์และหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนนักเรียนนักศึกษาร่วมงานจำนวน 200 คนครับ โดยมีนายสำรวยแสงตะวัน ผู้บริหารบ่อทองบุรี ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ครับจัดกิจกรรมขึ้นทางนี้บริเวณพื้นที่ป่า 25 ไร่ในเขตรอยต่ออำเภอเกาะจันทร์มีพันไม้หลากหลายชนิดครับทั้งไม้ยืนต้นไม้หายากไม้ทำยาพืชสมุนไพรซึ่งชาวบ้านได้ร่วมกันปลูกและอนุรักษ์ไว้ตั้งแต่ปี 2554 ปัจจุบันเติบโตเป็นป่าที่สมบูรณ์พร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับบุคคลทั่วไปได้ศึกษาระบบนิเวศรูปแบบป่าเบญจพรรณครับ สำหรับกิจกรรมในการปลูกป่าครั้งนี้เป็นการปลูกขยายผืนป่าเพิ่มอีกจำนวน 4 ไร่เพื่อเป็นแหล่งอาหารให้กับชาวบ้านในชุมชนโดยเน้นต่อยอดในกลุ่มพืชพันธุ์ไม้ที่สามารถนำไปรับประทานได้หรือจำพวกกลุ่มพืชสมุนไพรซึ่งในอนาคตจะเป็นแหล่งวัตถุดิบที่สำคัญสำหรับชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ได้หวงแหนและเมื่อผืนป่านี้เติบโตชาวบ้านก็จะร่วมกันตั้งกติกาในการใช้ป่าเพื่อมุ่งบริหารจัดการในการนำไปใช้ประโยชน์ของผู้คนในชุมชนต่อไปนะครับขณะที่สำนักงานทรัพยากรป่าไม้ที่ 9 ชลบุรีโดยหัวหน้าโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้พื้นที่เหนืออ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรจังหวัดชลบุรีได้ให้การสนับสนุนกล้าพันไม้จำนวน 11 ชนิดรวม 500 ต้นในส่วนของผู้บริหารบ่อทองบุรีและอาจารย์พิญญาสุวรรณจักรได้ร่วมสมทบกล้าพันไม้อีก 800 ต้นในการแจกจ่ายให้กับชาวบ้านนำไปปลูกตามโครงการปลูกต้นไม้เปิดป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 72 พรรษาครับ